โคตรหล่อ โคตรโคตรหน้าตาดีคือพี่เก่งแบบ ขอชื่นชมเรื่องการแสดงละกัน เรารู้สึกว่าทั้งตัวพี่เก่งทั้งน้ำปิงอะ ดูเปลี่ยนไปจาก pilot สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ reaction เนาะ Official Trailer ของเขมจิราต้องรอดนะคะ มีการกำหนด on air เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเดือนหน้า จริงๆ เราห่างหายกับการทำ reaction ไปนานพอสมควรนะ แต่ว่าคือจริงๆส้มไม่ได้หายไปนะ แค่ไม่ได้ทำลง YouTube เฉยๆ ไปติดตามกันที่ช่อง TikTok ได้นะคะ ปัจจุบันเราทำตัว recap กับ reaction ของข้ามฟ้าเคียงเธออยู่นะคะ ค่ายเดียวกันเนาะดูมันดี ใครสนใจก็ไปกดติดตามกันไว้ได้นะคะ เราก็จะลง recap หรือแนะนำซีรีส์แนะนำหนังอะไรพวกนั้นอะในช่อง TikTok นะคะ เพราะว่ามันตัดง่ายกว่า ง่ายๆก็คือดิฉันขี้เกียจนะคะ เริ่มมีความขี้เกียจอยู่เยอะก็เลยข้ามไปทำตัวTikTok แทน แต่ว่าถ้ามีเวลานะคะ เราก็จะมาลงคลิปในช่อง YouTube ของเรานั่นแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามแบบรวดเร็วรวดเร็วหน่อยก็ไปช่อง TikTok กันได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เรามาเริ่ม reaction กันเลยกับเขมจิราต้องรอด Official Trailer ค่ะ
ตระกูลของแม่ถูกสาป ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้ ตายโหง ก่อนอายุ 21 ปี
นี่ผีมาทำร้ายมึงก่อนเลยเหรอวะไอ้เข็ม
ปกติยันพ่อครูกูอยู่แล้วปิงแม่งร้ายแรงจริงเว้ยเข็ม
กูว่า กูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
งานภาพเขาดูสวยขึ้นนะ หมายถึง ครั้งที่แล้วสีมันดูสดใส อันนี้เริ่มดูหม่นๆขึ้นนิดนึง ซึ่งเราชอบสีนี้มากกว่า
ทายะมาพะธนาภากาสาจะสัพเพทวะปีศาเจวะอลวกาทโยเปีย
นี่อาจารย์พลัน หมอทำตัวตึงย่านอุบล
โคตรหล่อ โคตรโคตรหน้าตาดี คือพี่เก่งแบบ โหน้ำปิงอะน้ำปิงสวยมากอะ
จ้องจนหน้ากูสึกมาแล้วมั้ง มึงชื่อเข็มใช่ไหม อยากเฮ็ดหยังให้เฝ้าเฮ็ด บ่ถึง6 เดือน ตายแน่นอน
เราว่าเรื่องการแสดงดูดีขึ้นนะ หมายถึง ตัวพ่อครูอะรู้สึก
ไม่ใช่ที่ของมึง
รู้สึกเข้มขึ้น
ช่วยผมเถอะนะครับ ผมขอร้องละ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่นกูบ่ยุ่ง
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะ ถ้าผมอยู่ที่นี่ก็แปลว่าผมต้องตายสิครับ
ฉันจะเอาเข็มไปอยู่ด้วย ปีศาเจวะ ทโยปิยะ คุณเข็ม ออกมาเถอะครับคุณเข็ม
มึงจักยอมส่งมันมาให้กู หรือจักอยากลองดีกับกู
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ
โอ้
ยักษ์
โอ้ my god พี่เก่ง
กูเชื่อนะเว้ยว่าแม่งต้องมีทางเอาชนะไอ้คำสาปมันได้
เมื่อกี้คือใครริวจินปะ ใช่ไหมเขาชื่อนั้นปะ
อนวากาทโยปิยะทักขัง
รอยสักยังอยู่ก็โอเค
มีพบ
ติช่า
จาก
น้ำมนต์ใช่ไหมเมื่อกี้เติ้ลเฟิร์สวัน
เหี้ยไม่ยอมแพ้หรือว่าไอ้เข็ม
มึงมันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกู
เธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคนของฉัน
มึงท่องตามที่สีบอกเลย ถ้าพ่อครูเขามีใจจริงอ่ะเขาจะคิดถึงมึงยังอยู่ไม่สุขเลย
ไปเอาผ้าชุบน้ำมา
9 สิงหา9 สิงหา 3 ทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน uncut 4 ทุ่มครึ่งไอฉีอี ก็น่าจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับ ตัวข้ามฟ้าเคียงเธอเนาะ ส่วนตัวคิดว่า trailer ตัวนี้ดูดีกว่าตัวเดิมนะว่า pilot อะมันจะมีความดูสดใสกว่านี้ในขณะที่ตัว Official อะดู หม่นๆดูทะมึนทะมึนขึ้นซึ่งส้มชอบนะมัน ดูจริงจังขึ้นอะดูดีขึ้นดูดีขึ้นอันนี้ต้องยอมรับจริงๆแล้วก็ขอชื่นชมเรื่องการแสดงละกันเรารู้สึกว่าทั้งตัวพี่เก่งทั้งน้ำปิงอะ ดูเปลี่ยนไปจาก pilot เพราะว่าตัวที่เป็น pilot เรารู้สึกว่าพ่อครูจะดู มีความเด็กๆอะแต่ว่าเนี้ยพี่เก่งอะดูพูด ช้าลงชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นแล้วก็ โทนเสียงที่เขาใช้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะดูต่ำลงดูแบบดูทรงภูมิอะเขาเรียกว่าไม่รู้แบบใช้คำว่าอะไรดีการแสดงวิธีการพูดทุกอย่างเริ่มเข้าปากมากขึ้นเริ่มทำได้ดูสมกับเป็นพ่อครูมากขึ้นส่วนตัวเขมจิราเนี่ยเราว่า pilot อะ ตัวน้ำปิงจะดูเด็ก แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังดูเด็กนะก็ยังมีความเด็กอยู่เพียงแต่ว่าดูไม่ได้ก็ไม่แน่ใจว่าคำนี้มันจะถูกหรือเปล่าดูไม่ได้งองแงงเท่าอันที่แล้วอะอันเนี้ยดูเป็นเด็กแต่ดูนิ่งขึ้น เรารู้สึกว่าทุกคนดู perform ได้นิ่งกว่าตัวpilot ที่สำคัญคือ cinematography เขาเรียกว่าอะไรแสงสีเสียงอะทุกอย่างมันดู มันดูจริงขึ้นน่ะ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นดูมันดินะ เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ดูมันดิ ต่างจากค่ายอื่นน่ะ คือวิธีการ เกรดสีวิธีการจัดแสงของเขามันจะมีความแบบ มีความละมุนละมุนตุ้นบางอย่าง แล้วก็มีความแสงสวยอ่ะมีความแสงสวย มีความละมุน มีความเหมือนใส่ฟิลเตอร์เบลอๆเข้าไปนิดนึง ซึ่งมันก็ยังมีสิ่งนั้นอยู่ในนี้ เพียงแต่ว่าในเรื่องนี้เรารู้สึกว่าจะไม่ได้รุนแรงเท่าเรื่องอื่นๆ แล้วว่าอันเนี้ยดูมีความเกรดสีได้หม่นกว่า แล้วก็วิธีการถ่ายทำดูไม่ได้ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เหมือนดูมันดิปกติเราว่าอันเนี้ยกระเถิบมาทางโทนของความ thriller ความ มีพงมีผีอ่ะซึ่งเขาทำสิ่งนี้ได้ดี ส่วนตัวเรื่องความน่ากลัวเราเฉยๆนะ คือความเอฟเฟกต์ผีอะไรพวกเนี้ยเราเห็นคนพูดใน Twitter ว่ามันดูน่ากลัวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นคนพูดว่าแบบมีผีเยอะดูน่ากลัว ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่นะส้มว่าตัวเอฟเฟกต์เขาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว้ายน่ากลัวดูไม่ได้เลยคือส้มก็เป็นคนกลัวกลัวประมาณนึงนะ แต่อันนี้ก็ยังดูออกว่าเป็นเอฟเฟกต์ดูออกว่ามันไม่ได้ จริงขนาดนั้น ก็ไม่ได้แย่ แต่จะดีไหมอันนี้ต้องมารอดูตัวเต็มๆเพราะเท่าที่เราเห็นอะเราเพิ่งเห็นแบบนิดๆหน่อยๆอะ get ปะ แบบผีแบบ CG ควันนู่นนี่นั่นขึ้นมา อันเนี้ยยังรู้สึกเฉยๆไม่ได้ประทับใจเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้น คงต้องรอดูตัวเต็มๆว่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันจะออกมายังไงเราอาจจะยังไม่ได้เห็น ตัว คู่รองเนาะก็คือเติ้ลกับเฟิร์สวันเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นการแสดงของเขาสักเท่าไหร่แต่คิดว่าก็น่าจะดีขึ้นถ้าดูจากแบบคู่หลักเขาดีขึ้นขนาดนี้คู่รองก็น่าจะดีขึ้นพอสมควรเหมือนกันไม่แน่ใจว่าเขาใช้ acting coach คนเดิมหรือเปล่าหรือมีการเปลี่ยนอะไรจากแบบตัว pilot ไหมเพราะเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นค่อนข้างเยอะทีเดียวอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันน่าดูอ่ะเป็นเพราะว่าหนึ่งเรารับรู้ว่าเขาใช้ production คือเขาลงทุนไปเยอะพอสมควรกับการสร้างบ้านพ่อครูขึ้นมาใหม่อะเนาะ เราถือว่าเราขอยกนิ้วให้กับดูมันดิ ในช่วงปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเขาลงทุนกับซีรีส์ของเขาไปเยอะมากแล้วมันทำให้ซีรีส์ของเขาอะดูดีขึ้นจริงๆทั้งข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วมาเขมจิราต้องรอด เราว่าพี่ออฟน่าจะหมดเงินไปเยอะอยู่แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะอันนี้คุ้มค่าจริงๆนะอันนี้เราต้องบอกเลยว่ามันคุ้มมากจริงๆที่ผลงานเขาทำมาได้ดีขนาดนี้ ส่วนตัวเราขอให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10แล้วกันคือถามว่ามันยังมีจุดที่ เราว่ามันไปได้ไกลกว่านี้ไหมก็มีแต่ทั้งหมดทั้งมวลอะส้มว่า เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆทีเดียวอะเดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวจริงนะคะวันที่9สิงหา EP 1จะดีอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าก็อย่าลืมติดตามนะคะช่อง YouTube ของส้มแล้วก็ช่อง TikTok นะจะได้มาเจอกันตอนที่ซีรีส์ on air นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า